สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้างทองหวังอยากมีสาขาหน้าอาชีวะค่ะ วันนี้ทางสาขานะคะมีแหวนเข้ามาใหม่ค่ะ ลายสวยๆค่ะ ลูกค้ามาเลือกชมกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งปั๊มนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ เป็นแหวนปั๊มนะคะ ค่ะ มีหลายทรงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัดลายรอบวงดีค่ะนี่ค่ะ มีทั้งขัดทรายจิกเพชรด้วยนะคะ จะเป็นล้อแม็กดีคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายล้อแม็กนะคะ ลูกค้า หรือจะเป็นงานแฟชั่นก็มีนะคะ นี่งานแฟชั่น เป็นใบมะกอกค่ะ ใบมะกอกขัดทรายเนาะ นี่ จะเป็นปลาโลมานะคะ ทั้งหมดนี้ที่เอามาให้ดูเลือกชมนะคะ จะเป็นแหวนน้ำหนัก 1 สลึงนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าจะมาดูลายเพิ่มเติมก็มาได้ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาหน้าอาชีวะนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 056-312-276 ค่ะ